สวัสดีครับทุกคนวันนี้พาทุกคนนะครับมารีวิวกับเจ้า TOYOTA FORTUNER สองจุดสี่ V ปี สองพันสิบหก คันนี้ของเราเลยทุกคนก็เป็นสีเทาๆแบบนี้เลยนะครับบอกเลยว่าลักษณะหน้าตาสวยงามมากนะสำหรับเจ้า FORTUNER คันนี้ของเรานะครับตัวออปชันของเขามีอะไรกันบ้างมาเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวเลยเนาะไฟหน้านะครับอันนี้ก็ได้ในส่วนของตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟ daytime มาให้เนาะไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้นะครับนี่คือลักษณะหน้าตาของกระจังหน้าของเขาเนาะในส่วนของตัวรอบนอกของเขามาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับล้อแม็กนะครับอันนี้เป็นล้อแม็กแต่งมาให้นะทุกคนก็เป็นขอบ ยี่สิบ นะครับวันนี้มาพร้อมกับตัวยางใหม่ๆเลยนะปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ มา ถัดมาทุกคนอันนี้ก็คือในส่วนของตัวรอบนอกของเจ้า FORTUNER คันนี้นะครับก็บอกเลยว่าสวยงามมากนะสำหรับ FORTUNER คันนี้นะครับ ก็ทีนี้นะครับในส่วนของตัว ด้านท้ายนะครับทุกคน ในส่วนของตัวฝากระโปรงท้ายนะก็เป็นฝากระโปรงท้ายแบบออโต้นะครับทุกคนก็เป็นไฟฟ้าแบบนี้เลยนะทุกคนนี่ก็คือในส่วนของตัว FORTUNER คันนี้นะครับก็นั่งได้เจ็ดที่นั่งนะทุกคนนี่ลักษณะหน้าตาของเขานะครับเป็นประมาณนี้เนาะ ป่ะทีนี้เราพาไปดูส่วนของตัวข้างในตัวรถของเจ้า FORTUNER คันนี้บ้างทุกคนว่าจะมีออปชันอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยครับป่ะ ชิป โอเคทุกคนขึ้นมาดูภายในตัวรถเนาะของเจ้า FORTUNER สองจุดสี่ V คันนี้ของเรานะครับทุกคน นี่นะครับก็คือสตาร์ทรถแบบ Push Start นะครับทุกคนลักษณะหน้าตาของเขานี่คือฟังก์ชันต่างๆของเจ้า FORTUNER คันนี้ของเราเลยนะครับ นี่ออปชันของเขานะครับมีอะไรกันบ้างเริ่มต้นจากพวงมาลัยกันก่อนแล้วกันเนาะพวงมาลัยนะครับอันนี้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้จากตัวพวงมาลัยเนาะแบบนี้เลยที่สำคัญมีส่วนตัว paddle shift มาให้อีกด้วยนะครับสามารถบวกลบเกียร์ได้นะครับจากตรงหลังพวงมาลัยแบบนี้เลยนะครับ ถัดมาในส่วนของตัวจอนะครับอันนี้ก็เป็นจอของเขาเลยเนาะซึ่งตัวจอเนี่ยก็เป็นจอทัชสกรีนด้วยเนาะสำหรับเจ้า FORTUNER คันนี้ของเรานะครับ นี่แบบนี้นะครับ ถัดลงมานะครับในส่วนของตัว แอร์นะครับอันนี้ก็จะเป็น แอร์ ออโต้นะครับมีส่วนของตัวหน้าจอดิจิตอลแบบนี้นะครับ นี่ อ่ะถัดลงมาในส่วนของตัวเกียร์ต่อทุกคนเกียร์นะครับก็จะเป็นเกียร์ออโต้ลักษณะหน้าตาตัวเกียร์เป็นประมาณนี้เลยทุกคนเข้าเกียร์ง่ายนะครับกระชับมือนะครับอันนี้ซึ่งมีส่วนของตัวกล้องมองภาพขณะถอยหลังอีกด้วยนะครับอันนี้เนาะ แล้วก็แถมมาด้วยส่วนของตัวระบบอ่า เครื่องยนต์นะทุกคนก็มีในส่วนของตัว Eco Mode นะครับแล้วก็ Power Mode ด้วยนะครับ ป่ะแต่ทีนี้เดี๋ยวเราพาพาไปดูส่วนของตัวห้องผู้โดยสารของเจ้า FORTUNER คันนี้กันบ้างทุกคนว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยครับ นี่นะครับก็ขึ้นมาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารของเจ้า FORTUNER คันนี้ของเราแล้วนะทุกคนก็ตัวเบาะนะครับก็เป็นสี น้ำตาลน้ำตาลแบบนี้ทุกคนน้ำตาลเข้มแบบนี้เลยนะซึ่งตัวเบาะก็ใหม่มากนะครับสภาพยังแทบจะไม่ผ่านการใช้งานเลยเนาะนี่นะครับตัวเบาะถือว่าสวยงามเลยนะครับแล้วก็เจ้า FORTUNER คันนี้ทุกคนก็ยังสามารถพับเบาะได้เนาะนี่เราพับเบาะให้ดูนะครับ นี่พับแบบนี้ได้เลยนะครับ เห็นไหม นี่นะครับ เวลาเรานั่งนะครับ ห้องผู้โดยสารก็สามารถพับเบาะกางเบาะขึ้นมานะครับ แล้วก็นั่งได้นะครับ เป็นเจ็ดที่นั่งเนาะสำหรับ FORTUNER คันนี้นะครับ ซึ่งตัวเบาะก็ใหม่ ๆ เลยทุกคน ซึ่งสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากทุกคนนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเนาะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ